สวัสดีครับ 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 สวัสดีท่านผู้ดูท่านผู้ชม ลูกค้าทุกท่าน วันนี้มาพบกับชิดอีกเช่นเคยในช่องของชิตจัดให้นะครับผม วันนี้เดี๋ยวชิดจะพามาดู วันนี้พิเศษมากเป็นวันพิเศษวันดีๆของชิดอีกหนึ่งวันเลยก็ว่าได้ ชิดจะพามาดูเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวที่เป็น Ford Ranger Sport นะครับผม คันนี้ ลูกค้าของชิดมีส่งมอบวันนี้นะครับผม ลูกค้าของชิดคุณต้นมาจากระยอง ทีนี้ตัวนี้โปรโมชั่นดีๆ ชิดมีให้ราคา 999,000 บาท ชิดจัดให้พร้อมชุดแต่งของพี่ใหญ่อย่างแรปเตอร์แบบนี้ทั้งคันไปเลย เดี๋ยววันนี้ก่อนส่งมอบรถ เดี๋ยวชิดจะพามาดูว่าตัวที่ชิดจัดให้และแถมไปให้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดูกันเลยครับผม โอเค ตัวเจ้าตัวด้านหลังนี้อย่างที่ชิดบอกว่าทางลูกค้าได้เข้าพูดคุยกับชิดนะครับผมได้ตกลงกันชิดจัดให้แบบจำๆเลยหนักๆเลยนะครับผมคือคันนี้เป็นFord Ranger Sport นะครับผมอย่างที่ตัวราคาอย่างที่ชิดได้บอกไปเนาะพร้อมกับชุดแต่งทั้งชุดทั้งคันแบบนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวชิดจะพาไปดูรอบคันเลยเนาะแต่เบื้องต้นเดี๋ยวชิดจะอธิบายตัวขุมกำลังของเจ้าตัวนี้ก่อนเนาะโอเค วันนี้ก็จะ alert หน่อยมีส่งมอบรถครับผมโอเค คือเจ้านี้นี่ครับเจ้าตัวนี้จะอยู่แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับผมแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 405 ต่อนิวตันเมตรนะครับผมขับเคลื่อน 2 ล้อมาพร้อมโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับผมจะมีโหมด ปกติโหมด Eco หรือโหมดประหยัดนั่นเอง แล้วก็โหมดลากจูงและก็ถนนลื่นครับผมทีนี้ชิดจะพามาดูว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างครับผมมาจากเริ่มต้นจากตัวเจ้าตัวนี้เลย ตัวไฟหน้าครับผมไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED มาพร้อมไฟ Daylight ไฟส่องสว่างกลางวัน รูป C ตัว C cam แบบนี้นะครับผมชิดจัดให้แบบสวยๆ ตัวครอบไฟหน้านะครับผมแถมครอบไฟท้ายด้วยนะครับเป็นตัว Ranger นะครับผมครอบเพิ่มมิติมุมมองให้โดดเด่น แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะกับลูกค้าเลยเนาะคันนี้บอกได้เลยว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับต้นเป็นที่พอใจมาก บอกเลยว่าติดตามชิดติดต่อชิดมาชิดจัดให้ลูกค้าได้แบบความพึงพอใจชิดดูแลเหมือนครอบครัวเลยนะครับผมโอเค ในส่วนต่อไปครับ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นกระจังหน้าเป็นชุดแต่งของ เจ้าพี่ใหญ่อย่าง Raptor นะครับผมกระจังหน้าแบบนี้อักษรใหญ่ๆ FORD เลยมาพร้อมช่องระบายอากาศ ทรงรังผึ้งนะครับผมจะเห็นได้ว่าช่องระบายอากาศค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมดูแบบ โปร่งสบายสบายตาแล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ดีเนาะทีนี้มาในส่วนเรื่องของตัว กันชนหน้าตัวนี้เปลี่ยนเป็นกันชนหน้าของพี่ใหญ่แรปเตอร์ทั้งชิ้นเลยนะครับผม สีขาวตัวรถแล้วก็ตัดสีดำด้านมาพร้อมกับตัวชายกันชนที่เป็นสีเงินแบบนี้สวยๆดูโดดเด่นสะดุดตานะครับผม มาพร้อมกับ ชุดลากด้านล่าง หูลากด้านล่างนะครับผมเนี่ยครับผมสวยๆใช้ไว้ดึงได้เลยครับผมโอเค แล้วตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับ ตัวไฟ LED นะครับผม 3 จุดเลยตรงกลางสวยๆเลยโดดเด่น ครับผมตัวนี้มีให้เลือกได้ 2 สีด้วยกันนะครับผมมีสี เหลืองอำพันแล้วก็สีขาวนะครับผมมาพร้อมกับตัวฝากระโปรงหน้าอะคริลิก สวยๆแบบนี้เลย Ranger โดดเด่นชัดเจนตรงรุ่นสวยงามดูหรูหราสะดุดตาครับผมเดี๋ยวต่อมาชิดจะพามาดูในส่วนของด้านข้างและช่วงล่างนะครับผมโอเคจะเห็นได้ว่าชุดแต่งของพี่ใหญ่แรปเตอร์ตัวนี้นะครับผมจะมีซุ้มล้อเพิ่มเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อรับกับตัวล้อที่เปลี่ยนที่ทางลูกค้าเปลี่ยนตัวนี้ชิดก็จัดให้บอกเลยว่าจัดหนักๆจัดเต็มๆเลยตัวนี้ซุ้มล้อจะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วนะครับผมเพิ่มออกมาเพื่อที่ให้รถดูมีความแบบดุดัน เป็นทรงสง่ามากขึ้นเนาะทีนี้เดี๋ยวชิดจะพามาดูในส่วนของตัวช่วงล่างของเจ้าตัวนี้กันเนาะ ตัวช่วงล่างก็ยังเป็นอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมคอสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับผมส่วนตัวนี้ลูกค้าอยากได้ สูงขึ้นชิดจัดให้เลยยกสูงขึ้น2นิ้วนะครับผมโอเคแล้วก็ลูกค้าชิดได้เปลี่ยนตัวปีกนกครับผมปีกนกตัวนี้ด้านบนเปลี่ยนให้ลูกค้าสวยงามสีแดงสวยงาม พร้อมกล่องโหลดขึ้นนะครับผมทีนี้เจ้าตัวนี้ครับผมมันจะช่วยในเรื่องของ การยึดเกาะถนนได้ดีองศาการเลี้ยวจะใช้งานได้ดีกว่าจะดีกว่าตัวเดิมขึ้นมากเลยทีเดียวเนาะตัวนี้ชิดจัดให้เลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมล้อแม็กที่โดดเด่นสวยงามล้อแวมไพร์สวยงามสะดุดตามีสีดำเงาตัดกับโครเมียมด้านในนะครับผมเห็นรูปทรงสวยงามตัวนี้เหมาะกับการ บุกเบิกและลุยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นแม็กเข้าไปที่มันเป็นหลบในเข้าไปไม่ต้องกลัวจะไป ขูดเขียวอะไรจะไปเกี่ยวอะไรไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมด้านนอกมาพร้อม บล็อกลงไปเหมือนเป็นดุมสีเงินตัดกับสีดำเงาแบบนี้สวยงามโดดเด่นนะครับผมก็คือแค่ล้อแค่ตัวล้อครับก็กินขาดแล้วมาพร้อมยางที่ดอกยางลึกแบบนี้ ครับผมแถมนะบอกเลยคิดบอกเลยว่าแถมลูกค้าคนนี้ เป็นอะไรที่คุยกันแล้วแบบลูกค้า happy มากที่สุดถึงบอกว่าติดต่อชิดมาเลยชิดจัดให้หนักๆเลยยางตัวนี้แม็กตัวนี้ชิดแถมไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเน้นใช้งานดุดันไม่ต้องพูดถึงตัวนี้แม็กขอบ20นะครับผมสวยงามสวยงามเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวครอบกระจกมองข้างครอบกระจกมองข้างตัวนี้เห็นได้ว่ายังเป็นคงเอกลักษณ์ของสปอร์ตนะครับผมเป็นตัวสีดำแบบนี้ตัดกับ ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างสวยงามโดดเด่นตามดีไซน์ของ Ford อยู่แล้วนะครับผมมาพร้อมคิ้วตัวนี้นะครับผมสีตัดกับสีขาวรับการโดดเด่นสวยงามชิดบอกเลยว่าคันนี้ชิดอยากนำเสนอให้ท่านผู้ดูท่านผู้ชมหรือลูกค้าทุกๆท่านได้แบบได้เห็นกับสิ่งที่ ลูกค้าคนนี้ได้รับนะครับผมบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆตัวนี้มาพร้อมบันไดเดิมโรงงานนะครับผมบันไดเดิมโรงงานตัวนี้รับน้ำหนักได้ที่350กิโลกรัมแน่นๆแข็งแรงแต่งๆไปเลยนะครับผมมาพร้อมกับชิดแถมเบ้ามือจับ ชิดบอกเลยว่าชิดดูแลลูกค้าเหมือนครอบครัวจริงๆ ลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสเรื่องของตัวสีรถสีเดิมโรงงาน ที่มันจะเป็นริ้วรอยจากแหวนจากเล็บจากเครื่องประดับทุกๆ อย่างนะครับผมชิดจัดให้ตัวนี้ไปเลยครอบเบ้ามือจับสวยๆแบบนี้กันรอยทนทานใช้งานได้จริงนะครับผมมาตัดมากับตัวเห็นไหมครับตัวเสาของประตูจะเป็นสีดำด้านสวยงามโดดเด่นแน่นอนเนาะนี่ครับเบ้ามือจับชิดแถมให้ทั้ง 4 ประตูไปเลย สวยๆ แบบดุๆชิดแบบจัดให้จริงๆ ชิดดูแลทุกคนนะครับผม หวังว่าทุกคนจะมาเป็นแบบนี้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน รับรองว่าสุดยอดมาพร้อมตัว คิ้วซุ้มล้อกระบะด้านหลังนะครับผมก็เช่นกัน 6 นิ้วนะครับผมมาพร้อมถังน้ำมันของ Ford เราความจุจะอยู่ที่ 80 ลิตร จุๆไปเลย 80 ลิตรเลยทีเดียวนะครับผมวิ่งได้แบบสุดๆไปเลยนะครับผมช่วงล่างด้านหลังมาพร้อมกับ ปีกนกมาพร้อมกับ แหนบซ้อน 5 ชิ้นนะครับผมแข็งแกร่งทนทานบรรทุกได้หนักๆเลยเนาะ แล้วบวกกับตัวบันไดเห็นไหมครับตัวดีไซน์ของ Ford เราจะมีบันไดตรงที่กระบะข้าง ดูสวยงามโดดเด่นนะครับผมใช้งานได้จริงขึ้นเหยียบใช้งานได้จริงเลยเนี่ยครับผมใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทาน แล้วก็อย่างที่ชิดบอกนะครับผมบอกว่า ครอบไฟอ่ะทางด้านหน้าและด้านหลังชิดจัดให้แบบนี้เลยครอบไฟสวยๆมันจะเป็นเพิ่มในเรื่องของมิติมุมมอง ความโดดเด่นของตัวไฟขึ้นได้สวยงามมากขึ้นนะครับผมเนี่ยครับสวยๆโดดเด่นแบบนี้ยังไม่หมดยังไม่หมดชิดบอกชิดจัดให้ชิดจัดหนักจริงๆนะครับผมแล้วมาดูฝาท้ายส่วนฝาท้ายตัวนี้มาจากด้านล่างก่อนเลยนะครับผมชิดติดเป็นตัวอะคริลิกอักษรแบบนี้นูนๆขึ้นมารับกับตัวฝาท้ายที่มันเว้าสวยงามโดดเด่นแน่นอนมาพร้อมกับตัวคาดไฟท้ายคาดฝาท้ายคาดฝาปิดท้ายตัวนี้นะครับผมเห็นได้ชัดว่ามันนูนขึ้นมาเนาะเป็นโลโก้ FORD สวยๆสีดำเงาตัดสีขาวเงานะครับผมสวยงามตัวนี้กันชนเดิมมาพร้อมไฟส่องสว่างนะครับผมไฟส่องสว่างบันไดสองข้างและฝาท้ายยังมีไฟเบรกดวงที่3นะครับผมช่วยให้คันด้านหลังเรามองเห็นเวลาเราเบรกหรืออะไรนะครับผมช่วยได้นะครับผมตัวนี้สวยงามดุดันชิดบอกเลยว่าวันนี้มันเป็นวันแห่งความสุขของชิดและลูกค้านะครับผมชิดเลยอยากเอาตัวนี้มาโปรโมทให้ท่านผู้ดูทุกคนหรือลูกค้าทุกๆคนได้รับ ข้อความตรงนี้ไปแล้วหวังว่าทุกคนจะเข้ามาให้ชิดได้ ให้คำแนะนำกับทางลูกค้านะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่สนใจ ติดต่อชิดมาสอบถามมาพูดคุยมาลองเทสรถกับชิดได้เลยเดี๋ยวชิดให้เบอร์โทรไว้นะครับผมเบอร์โทรติดต่อชิดคือ 0982657873 ย้ำให้อีกรอบนะครับผม 0982657873 หรือจะเข้ามาพบเจอ สัมผัสตัวเป็นๆของชิดได้นะครับผมที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 ได้ที่นี่เลยชิดอยู่ประจำการทุกวันครับผมยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมรับรองว่ามาออกรถกับชิดมาปรึกษาชิดได้ ของแต่งได้โปรโมชั่นที่สะใจแน่นอนชิดบอกเลยว่าชิดจัดให้ตามชื่อช่องเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาพบเจอชิดได้นะครับหวังว่าทุกๆคนจะพึงพอใจกับสิ่งที่ชิดจัดให้แล้วก็เอาไว้เจอกันในทุกแพลตฟอร์มหรือเข้ามาเจอชิดได้วันนี้ชิดลาไปก่อนขอไปส่งมอบรถก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ